สวัสดีค่ะ พบกับครูเหมยน้ำนะคะ ในคลิปนี้นะคะ คุณครูจะสอนเทคนิคการลบเลขนะคะ โดยเราจะเป็นการลบเลขที่จำนวนตัวเลขข้างหน้าเนี่ย เป็นกี่หลักก็ได้ แต่ตัวลบของเราจะเป็นเลขหลักเดียวนะคะ และเลขที่มาลบเนี่ยต้องมากกว่าหลักหน่วยของโจทย์นะคะ วิธีการนะคะเมื่อ เนี่ยไอตัวลบเนี่ยนะต้องเป็นแบบว่าตัวหลักหน่วยของโจทย์อะต้องน้อยกว่าไอตัวที่มาลบนะ เมื่อได้อย่างนั้นแล้วเราก็ไปดูว่าไอตัวลบที่เราให้มาเนี่ยมันห่างจาก10อยู่เท่าไหร่ แล้วถ้าห่างเท่าไหร่เนี่ยเอาเลขนั้นอะไปบวกเข้าที่ตัวตั้งคือที่หลักหน่วย ลบออกที่หลัก10นะคะ อันนี้คือหลักการ เราดูอย่างนี้อาจจะยังไม่เข้าใจ อันนี้คือเป็นขั้นตอนเฉยๆ งั้นเรามาดูตัวอย่างกันดีกว่า ตัวอย่างเช่นนี่ข้อ 1 211 ลบออก 4 วิธีการของเรานะคะ คือให้ดูที่เลข 4 ห่างจาก 10 อยู่เท่าไหร่คะ ห่างจาก 10 อยู่ 6 ใช่ไหมเราก็เอาเขียนบวก 6 ไว้ข้างบนเลข 4 เพราะ 4 บวกอีก 6 ได้ 10 นะคะ เมื่อไอตัวเลข 4 เนี่ยบวก 6 บวกเลขอะไรนะ ไอตัวหลักหน่วยของเราต้องบวกตามด้วยเลขนั้น ฟังนะ ตัวนี้บวกด้วยเลขอะไร นี่บวก 6 ใช่ไหม หลักหน่วยของเราที่เป็นตัวตั้งก็ต้องบวกเลขเดียวกัน เสร็จแล้วเมื่อบวกแล้วเนี่ยให้ใส่ลบ1ที่ข้างบนหลัก10ทันที เวลาตอบนะคะ เราจะไม่สนตัวนี้ละเพราะเราคิดแล้วอ่ะตัดออก เราจะไปดูแค่ตรงนี้ บวกเลยหลักหน่วย1บวก6ได้7เนาะ ต่อไปหลัก10อ่ะ1ลบ1ได้0หลักร้อยของเราไม่มีตัวลบก็ดึงลงมานะคะ ตอบได้เลยว่า207นะข้อนี้ ต่อไปเราไปดูข้อ 2 หลักการเดิม ไอ้6เนี่ย บวกอีกเท่าไหร่ถึงจะได้10ต้องบวก4ใช่ไหมถ้าตัวนี้บวก4ตัวไหนต้องบวกด้วย ก็คือเลข2เนาะต้องบวก4ด้วย เมื่อบวก4ให้แล้วตัวไหนต้องทำอะไรต่อ หลัก10ของตัวนี้ค่ะเลข5ต้องโดนลบออกไป1เมื่อเราทำอย่างนี้เสร็จแล้วเราตัดทิ้งไม่ดูละเราจะดูแค่ตรงนี้ ตอบได้เลย ดูหลักหน่วย2บวก4ได้6ใช่ไหมคะแล้ว5ลบออก1อ่ะเหลือ4ตอบเท่าไหร่เลยตอบ46นะคะเห็นป่ะเทคนิคเริ่มจะแบบว่าถ้าเราทำบ่อยๆมันจะเข้าใจมากขึ้นนะคะข้อนี้ข้อ3ข้อ3 9ต้องบวกเพิ่มอีกเท่าไหร่ บวกเพิ่มอีก1ใช่ไหมถ้า9บวกเพิ่ม1เลขไหนต้องเพิ่มด้วย เลข3ต้องบวกเพิ่ม1ใช่ไหมคะเมื่อเราบวกเพิ่มแล้วต้องเติมอะไรต่อต้องเติมลบ1ที่หลัก10ของตัวตั้งเมื่อทำแบบนี้แล้วตัดทิ้งเลยตัวนี้ไม่ดูละ เราจะหาคำตอบเฉพาะตรงนี้แหละนะ เวลาบวกเลขคิดเลขคำตอบนะคะดูที่หลักหน่วยนะ3บวก1ได้ 4เนาะ แล้ว0ลบออก1ได้ไหม0ลบออก1ได้ไหม ปกติเราต้องยืมเลขใช่ไหมคะ เราใช้เทคนิคนี้เลยตัดแบบนี้เลย จะกลายเป็นข้างล่างเป็นเท่าไหร่10ลบออกข้าง1เหลือเท่าไหร่คะ เหลือ9นั่นเอง ตอบเท่าไหร่94นะคะ ข้อ4อันนี้ข้อ3เสร็จแล้วนะ ตอบ94นะคะ ต่อไปข้อ4ค่ะ หลักการเดิม ดูที่เลข5 5ต้องบวกอะไร5ต้องบวกเพิ่มอีก5ถ้าตรงนี้บวกเพิ่ม5ตัวไหนต้องเพิ่มด้วยก็คือเลข4นะคะ ต้องบวกเพิ่มอีก5เหมือนกัน เมื่อบวกเสร็จแล้วเราต้องบวกหรือทำอะไรต่อ ต้องลบ1ออก1ที่หลัก10นะคะ ตอนนี้เราได้ออกมาใหม่คือเท่าไหร่ ตรงนี้ไม่ดูแล้วนะ ถ้าเราทำเสร็จแล้ว เราหาคำตอบเลย4บวก5ได้9ต่อไป3ลบออก1เหลือ2หลักร้อยและหลักพันตรงนี้ไม่มีตัวลบก็เอามาใส่เลย ตอบเท่าไหร่ ตอบ 1029 นะคะ ข้อสุดท้ายแล้ว เทคนิคนี้เหมือนเดิม เราต้องดูเลข7ใช่ไหม7ต้องบวกเพิ่มอีก3เมื่อ7บวกเพิ่ม3เลขหลักหน่วยก็ต้องเพิ่มอีก3เหมือนกัน บวกอะไรก็ต้องบวกด้วย เสร็จแล้วหลัก10ของเราลบออก1นะคะ ตอนนี้เราได้แล้ว นี่ไม่ดูแล้วไม่สนใจแล้วเราดูแค่ตรงนี้ เวลาบวกหลักหน่วยก่อน3บวก3ได้6แล้ว9ลบออก1เหลือ8นี่นะคะ คุณครูอธิบายตัวอย่างไปแล้วนะ ให้ดูลองดูซ้ำๆอีกรอบหนึ่งก็ได้นะ เพื่อจะได้เกิดความเข้าใจนะคะ คลิปนี้จบการสอนแค่นี้นะ สวัสดีค่ะ